ไทยค่ะพร้อมรุกรับ เอ อี ซี ก้าวสู่ระดับแนวหน้าและสร้างความได้เปรียบทางด้านการค้าในตลาดโลกค่ะวันนี้ไม่แน่ใจว่ามีผู้เข้าร่วมสัมมนาท่านใดที่เป็นผู้ส่งออกอยู่แล้วบ้างไหมคะมีไหมคะมีใครที่เป็นผู้ส่งออกอยู่แล้วบ้าง ยินดีอย่างยิ่งค่ะวันนี้ข้อมูลของเราที่จะมอบให้กับทุกท่านนะคะจะถือว่าเป็นประโยชน์และเราก็คิดว่าหลายๆคนที่ไม่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ต้องเสียดายค่ะ สำหรับการให้บริการของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จหรือว่า OSEC ที่นี่ค่ะหากว่าคุณเป็นผู้ที่ทำการส่งออกอยู่แล้วมีการนำเข้าอยู่แล้วต้องรู้จักหน่วยงานของเราและหากว่าใครนะคะยังไม่เคยมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่นี่เรามีบริการอะไรบ้างเรามีหน่วยงานให้บริการออกใบรับรองใบอนุญาตการส่งออกค่ะได้แก่กรมการค้าต่างประเทศกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมปศุสัตว์หอการค้าไทยและสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะพร้อมทั้งเรายังมีหน่วยงานที่ให้คำปรึกษาค่ะได้แก่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงพาณิชย์กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกรมทรัพย์สินทางปัญญากรมการค้าภายในค่ะกรมวิชาการเกษตรกรมประมงกรมการกงสุลกรมศุลกากรกรมควบคุมโรคสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี Bank และสมาคมผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศซึ่งรายชื่อเหล่านี้ทั้งหมดค่ะคุณสามารถมาที่ OSEC แห่งนี้ One Stop Export Service Center ติดต่อที่เดียวได้ครบทุกที่ค่ะ และโครงการต่างๆของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จของเราค่ะที่มีการจัดทำไว้มีทั้งโครงการพัฒนาระบบฐานข้อมูลของศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จคือคุณสามารถที่จะเข้าไปภายในโลกออนไลน์ค่ะแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวต่างๆได้อย่างง่ายดายโครงการ One Stop Export Service Center หรือ OSEC Clinic อย่างที่เราได้จัดขึ้นในครั้งนี้นั่นเองค่ะโครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จค่ะการให้คำปรึกษาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-consulting หากว่าคุณอยู่ที่จังหวัดใดก็แล้วแต่อยู่ในที่ไหนก็ตามค่ะต้องการที่จะปรึกษากับหน่วยงานต่างๆที่เราที่เกี่ยวข้องกับศูนย์บริการแห่งนี้ค่ะคุณสามารถที่จะ สกายเข้ามาก็ได้โทรศัพท์เข้ามาสอบถามก็ได้หรือว่าจะสอบถามกับพวกเราทาง Facebook ก็ได้ค่ะ โครงการให้ความรู้ในรูปแบบ e-knowledge ผ่านระบบออนไลน์นี่ก็เช่นกันค่ะคุณสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกกับทางเว็บไซต์แล้วก็ลองเข้ามาศึกษาค่ะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในการค้านำเข้าแล้วก็การส่งออกพร้อมทั้งค่ะหากว่าคุณเรียนครบตามที่เรากำหนดค่ะสามารถที่จะได้รับใบประกาศเกียรติบัตรได้ด้วย และการให้บริการถามตอบทางออนไลน์อย่างที่ดิฉันได้กล่าวไว้ค่ะโครงการดังกล่าวข้างต้นค่ะดิฉันสามารถแนะนำให้คุณได้ดูรายละเอียดได้จากเอกสารที่มีอยู่ในมือของท่านนั่นเองและท่านผู้ประกอบการสามารถติดตามข่าวสารอันเป็นประโยชน์ค่ะต่อการดำเนินธุรกิจการค้าระหว่างประเทศมี Facebook กันทุกท่าน